ครับซึ่งท่านนายกหรือตัวทองโพทองพร้อมทั้ง วัชิรพงศ์สสอยุธยาเขตห้านะครับก็หวังว่าประชาชนชาวตำบลสามกอทุกท่านทีละสิบท่านนะครับเวลารับสิ่งของนะครับนะ ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านพยายามที่เมื่อวานไปขอให้ เพราะวันคืนนี้ครับนะ
วันนี้ ท่าน พร้อมคิวนะ
สามกอที่รักทุกท่านนะครับ ปีห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ด ให้การสนับสนุน ท่านพี่น้องประชาชนด้วยความระลึกเสมอนะครับว่า พี่น้องก็ด้วยความเห็นใจ นะครับ
เพิ่งลุกมานะครับเดี๋ยวเดินออกมาทางนี้นะครับอย่าตัดทางเข้านะครับ
ท่านครับท่านครับ
สำหรับนักข่าวนะครับทุกท่านนะครับขอให้เดินออกทางนี้เดี๋ยวเอาหัวต้นนี้ไปก่อน ตรงนี้ได้อยู่ก่อนนะครับ คนทางยืนนะครับขอให้ต่อหลังนะครับ
ท่านครับช้านิดนึงครับท่าน
เอาแค่นี้ลุก
ท่านครับช้านิดนึงครับท่าน
นะครับความเป็นระเบียบนี้จะได้ไวขึ้นถ้าท่านมาแย่งกันแล้วมันจะช้านะครับนะมันจะช้านะครับ
ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านพ้องชีวานันท์สส นี้ผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านได้กล่าวปราศัยกับพี่น้องประชาชนและได้แจกถุง
ผู้ว่าราชการ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็บ้านแพน ที่รักทุกท่านนะครับ ได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย เกิดดินแตกเนี่ย ผมได้เห็นพลังความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านแพง เกิด คันกั้นน้ำเนี่ยมันมันมันแตกออกมานะครับ
ครับอ่าก็ขอรบกวนหน่อยนะครับ
มองกล้องเลยนะครับเดี๋ยวเวลารับมองกล้องด้วย
ไม่เป็นไรครับธรรมชาติครับ
ยกยกนะผมยกไม่ค่อยไหวแล้ว
ยิ้มหน่อยครับ กล้องนิดนึงครับหันหันโลโก้นิดนึง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เลยครับ
เดินทางมา ชุดปักไว้ตรงประชาสัมพันธ์ทางด้านนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเด็กๆเข้าไป
มองกล้องนี้ลูกมองกล้องหน่อยยิ้มกล้องแล้ว
ทางน้ำใจจากกระทรวงคมนาคมนะคะ จะมีน้ำหนักมากสักนิดนึงแล้วภายใน